สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ คำทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 ของผู้ที่เกิดราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ธาตุดินค่ะ พระพุธเลข 4 นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวแห่งการเจรจาการสื่อสารการติดต่อนะคะ การค้า ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนของทุกๆปี ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ เป็นคนที่รักความสันโดษนะคะ มักอยู่ตามลำพัง เป็นคนที่มีสติปัญญาดี เรียนรู้อะไรได้ง่ายนะคะ เข้ากับคนได้ง่ายนะจ้ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายดวงชะตาโดยรวมนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีกันย์นะคะ เรื่องแรกค่ะ จะเป็นเรื่องการงานนะคะ มาดูนะคะว่าเดือนสิงหาคมของชาวราศีกันย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ การงานอาจจะต้องมีการขยับขยายขึ้นมาไพ่เดอะเดทนะคะ อาจจะต้องมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบกระทันหันนะเหมือนกับปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนงานกระทันหัน หรือว่าย้ายที่อยู่ที่ทำงานเลยอะค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนคนที่กำลังหางานใหม่ช่วงนี้พับโปรเจกต์ไว้ก่อนนะจ๊ะ ถ้ามีงานยึดเกาะงานเดิมไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เรื่องการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Lover ค่ะ การเงินดีค่ะ คล่องตัวนะคะ แล้วก็คนที่ ทำธุรกิจกิจการของตัวเองนะ จะมีคู่ค้าหุ้นส่วนเข้ามาร่วมลงทุนนะคะ แสดงว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็เลยมีคนเห็นช่องทางนะคะ ก็เลยมาร่วมลงทุนกับเรานะคะ ส่วนการเงิน นะคะ ช่วงนี้นะ การเงินของคนที่ ช่วงนี้การเงินนะคะ ก็คือสว่างไสวนะคะ การเงินโอเคขึ้นดีขึ้นจ้านะ การงานการเงินไปแล้วเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ไม่ควรทำอะไรนานๆนะคะ คนที่ทำอะไรนั่งนานเงี้ย 1-2 ชั่วโมงเดินนิดนึงนะคะ คนที่ทำงานwork from home อย่างเงี้ยค่ะนะคะ2 ชั่วโมงพัก 2 ชั่วโมงพักนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องระบบสายตาด้วยนะคะ แล้วก็ไขข้อกระดูกนะจ้ะ เรื่องความรักค่ะ ช่วงนี้ความรักของชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง ขึ้นมา The Hangman นะคะ เหมือนกับอยากจะอยู่คนเดียวช่วงนี้นะคะ เงียบๆนะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับการงานเนี่ยเราต้องใช้ความคิดพินิจพิเคราะห์นะคะ ก็เลยยังไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใครนะคะ เหมือนกับต้องใช้ความคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะจ๊ะ การงานการเงินสุขภาพความรักไปแล้ว การงานการเงินสุขภาพความรักดวงชะตาโดยรวมค่ะ ของชาวราศีกันย์นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าชาวราศีกันย์น่ะเหมือนกับจะต้องเหมือนมีโปรเจกต์หรือมีอะไรใหม่ๆอะค่ะ ให้ขบคิดนะคะ ดูดวงชะตาโดยรวมค่ะ ของชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาค่ะThe Hangman เข้ามา คือช่วงนี้อาจจะต้องเหมือนกับว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มุมใหม่ สิ่งแปลกสิ่งใหม่อะค่ะ จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เหมือนกับว่าทดลองริเริ่มนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ของชาวราศีกันย์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ